พบกับคลิปเฉลย Pre-test ค่ะ ข้อสอบ Pre-test เข้าโรงเรียนสวนกุหลาบนะคะ ครั้งที่ 11 สอบเมื่อเดือนมกรานะคะ 2568 2568 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ อันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในห้องพิเศษนะ เรามาต่อถึงข้อ 54 จ้ะ เปิดลำโพงตัวเล็กให้สั่น 200 เฮิรตซ์ คือความถี่ถูกไหม A และ B อยู่หน้าลำโพง ห่างออกไปแป๊บนึงนะคะ เปิดลำโพงตัวเล็กให้สั่นนะคะ 200 เฮิรตซ์นะ A และ B อยู่หน้าลำโพงเป็นคนนะคะ เป็นผู้สังเกตค่ะ A กับ B อยู่หน้าลำโพงนะ ห่างออกไป 1 และ 2 ตามลำดับ แน่นอนค่ะ 1 A อยู่ใกล้กว่า คือที่ 1 ถูกไหม ส่วน B ทำไม ห่าง 2 เมตรค่ะ ส่วน C อยู่ด้านหลังค่ะ 1 เมตรค่ะ อย่าลืมนะว่าเสียง คิดว่าเป็นลำโพงของครูแล้วกันนะ เสียงทำไมเอ่ย มันเกิดการเคลื่อนที่ทุกทิศทุกทางถูกไหม ต่อไปค่ะ หลังจากนั้นทำการเปลี่ยนลำโพงให้ตัวใหญ่ขึ้น เปิดสั่น 100 เฮิรตซ์ จากข้อความต่อไปนี้จะเป็นอย่างไร ข้อใดไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องนะจ๊ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ A B C ได้ยินเสียงสูงขึ้น ได้ยินเสียงสูงขึ้นไหม สังเกตดีว่าอะไรคะ ตอนแรกอะ เนี่ย ความถี่ 200 และต่อมาเหลือแค่ 100 คือยิ่งความถี่ลักษณะแบบนี้ เห็นปะ ยิ่งสูงเท่าไหร่ เสียงยิ่งแหลมยิ่งดังเท่านั้นเว้ย เท่านั้นค่ะ นะ แต่อันเนี้ยทำไม ดูดิ จาก 200 เหลือ 100 จะดังขึ้นได้เช่นไรนะ งั้นข้อที่ 1 ก็ผิดค่ะ มาดูข้อที่ 2 ค่ะ A ได้ยินเสียงดังกว่า C แน่นอน เพราะว่าอะไร เดี๋ยวนะคะ ทำไม A ได้ยินเสียงดังกว่า C ไหนไหน เอาใหม่ๆ จะแน่นอนได้ไงล่ะ เพราะว่าอะไร นี่ A เนี่ยห่าง 1 เมตร เกือบเท่ากับ C เลย ความหมายนะ คือยังไง นะ อ่ะ ครูวาดใหม่ นี่ระยะเป็นวงกลมนะคะ เจ้า A อยู่ตรงนี้ เจ้า C ไอ้ A อยู่ด้านหน้าเนอะ A อยู่ด้านหน้านี่ อ่ะ A เจ้า C อยู่ข้างหลัง แต่ระยะห่างค่ะ จากลำโพงมันเท่ากัน เห็นปะ เขาบอก A ได้ยินเสียงมันดังกว่า C ได้ไง ไม่ได้ ผิด เพราะว่าในทางเท่ากันได้ยินเสียงเท่ากันจ้ะ เมื่อกี้ครูพูดนะ ต่อไปค่ะ สรุปนะ ต้องได้ยินเสียงเท่ากัน A ได้ยินเสียงสูงกว่า B B อยู่ไหนอะ นี่ห่างออกไป 2 เมตรค่ะ ถ้าครูวาดอีกวงนึงนะ คิดว่าวงกลมแล้วกันนะ เจ้าตัวอะไรเอ่ย เจ้าตัว B เนี่ย แล้วเขาบอกว่า A ได้ยินเสียงสูงกว่า B ได้ยินเสียงสูงกว่า B ใช่ไหม คือจากตรงเนี้ย A กับ B เนี่ยทำไม นี่ไง เขาว่าเปิดลำโพงสั่นด้วย 200 เฮิรตซ์ที่ A และ B อยู่หน้าลำโพง คือณตรงเนี้ยจะได้ยินเสียงความถี่ที่เท่ากัน แต่ A อยู่ใกล้กว่า B ทำให้ A เนี่ยได้ยินเสียงดังกว่า B แต่ในเรื่องของความถี่ทำไมคะ เท่ากัน ความถี่ ต้องใช้คำว่า เสียงอะไรนะ เสียงดังเสียงค่อยแล้วกัน ณ ตรงเนี้ยได้ยินเสียงสูงกว่ากัน ไม่ใช่ ต้องใช้คำว่าดังหรือเบา อันนี้ข้อนี้ก็คือผิดเหมือนกันค่ะ นะ A B C ได้ยินเสียงที่มีความถี่เท่ากัน คำตอบถูกไหมคะงองู แน่นอนค่ะ ทุกคนนะเปิดด้วยลำโพงเดียวกันได้ยินเสียงความถี่เท่ากัน แต่ดังหรือเบาขึ้นอยู่กับระยะห่างที่ห่างจากเจ้าตัวลำโพงเนาะ ดังนั้นตอบข้อใดทันทีค่ะ ข้อใดไม่ถูกต้อง ไม่ถูกทั้งกขคตรงนี้เลย กขคนั้นตอบข้อ3ค่ะ ตอบข้อ3นะครูเคลียร์ข้อนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือหมายถึงว่าในโจทย์เนี่ยทุกคนเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงลำโพงที่มีความถี่เท่ากัน สถานการณ์แรก 200 สถานการณ์ต่อมา 100 ทุกคนถูกเปลี่ยนหมดเลย ดังนั้นถ้ายินได้เปิดลำโพงที่มีความสั่น ต้องใช้คำว่าสั่นนะ ลำโพงเนี่ยสั่นด้วยความถี่เท่ากัน ทุกคนจะได้ยินเสียง ทำไมเอ่ย การเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยเท่ากัน ยกเว้นระยะทางค่ะ อย่างเช่น A กับ B เนี่ย เห็นไหม A อยู่หน้า B A ได้ยินเสียงดังกว่า B แน่นอนค่ะ เพราะอยู่ใกล้ B ได้ยินดัง ได้ยินค่อยกว่าหรือเบากว่า นั่นเอง และ A กับ C เนี่ย ทำไมเอ่ย ห่างจากลำโพงเนี่ย 1 เมตรเท่ากัน แต่แค่อยู่ด้านหน้าด้านหลัง อย่าลืมนะ คุณสมบัติของเสียงนะคะ ทำไมเอ่ย แผ่ทุกทิศทางเท่ากันนะ ดังนั้นเลยตอบข้อ3ทันทีที่ผิด ต่อมาข้อ55